คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกเว้ยเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหรือยูทูบเบอร์ที่รักในสายทดลองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มีนี่เลยครับผมการทดลองของนมโรงเรียนกับนี่เลยครับไฟเย็นนั่นเองดูนี่สิ โอ้สุดยอดไปเลยดูทุกคนดูนี่สิเออวันนี้พี่จะทำการทดลองนะครับผมจุดเจ้าเนี่ยดอกไม้ไฟเนี่ยนะอ้อมๆเอ่อจะติดไว้อ้อมกล่องนมแล้วก็จะจุดพร้อมกันดูนะจะดูซิว่านมมันจะสามารถโดนความร้อนแล้วมันจะแตกได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยไปชมกันเลยครับผมไปชมกันเลย โอเคอันดับต่อมาพี่ก็ได้ทำการปรับหน้ากล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ดูนี่สิวันนี้เราก็จะทำการทดลองนะก็ขอโทษนะครับผมที่หายหน้าหายตากันไปนานนะโอเควันนี้พี่ก็เอ่อมีคนไปคอมเมนต์บอกว่าเออพี่หายไปไหนนะโอ้พี่ไม่ได้หายไปไหนนะน้องๆพอดีว่าพี่ทำงานไม่ได้หยุดเลยนะช่วงนี้โอ้โหโควิดก็ระบาดนะครับผมใครที่อยู่ที่ไหนก็ ทำงานอะไรก็ช่วยอันนี้นะปกป้องตัวเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้เริ่มฉีกมันก่อนเลยครับโอ้ดูนี่สิเราจะไม่นอกประเด็นมันมากเกินไปนะนี่คือไฟเย็นนะครับนี่นี่เห็นไหมหนึ่งซองนี่มันก็จะมีอยู่สองสี่หกแปดแท่งนะครับผม พี่ก็จะทำการนี่เลยนี่จุดอ้อมกล่องนมนะเดี๋ยวพี่ขอแกะวางๆก่อนนะครับผม เออ น้องๆคงจะคิดถึงพี่นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับพี่กลับมาแล้วนะเออ อาจจะได้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะช่วงนี้ พี่งานเยอะจริงๆครับผมต้องขออภัยน้องๆด้วยนะ เฮ้ยจะบอกข่าวดีครับผมผมผ่านกฎ YouTube แล้วนะเหลือแค่พินนะครับผม พินนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะต้องให้เราไอ้นี่ก่อนหรือเปล่านะ ให้เราถึงสิบดอลหรือหรือหรือเปล่านะพี่ที่ที่เข้าไปดูใน YouTube อะครับ น่าจะประมาณสิบดอลก่อนนะเขาถึงจะส่งพินมาให้เรานะครับผมใครที่ผ่านแล้วก็รอไปก่อนนะฮะเออก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่มะลินะครับผมโอ้โห ทักไปหาผมนะเออบอกหายไปไหนโอ้มาแล้วครับผมนี่มาแล้ว <laughs> ในใจไม่ได้อยากหายไปไหนเลยครับผมมีแต่งานทั้งนั้นเลยพี่เอ้ย คิดฮอดคือกันนั่นแหละโอเค ดูนี่สิโอ้ โอ้ค่อนข้างแบบ ทุลักทุเลนะ เออ โอ้เห็นไหมครับ <laughs> อันนี้ก็ไปขโมยยางรัดผมไอ้นี่มานะ <laughs> เด็กน้อยมานะ โอ้เห็นไหมครับโอ้โหมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะ โอ้หลุดครับหลุดหลุด โอเคเราจะใส่มันอ้อมเลยนะโอเคเดี๋ยวขอใส่เพิ่มอีกสัก หนึ่งสองสามสี่สี่ห่อนะครับ ห้าห่อห้าห่อเออ เพื่อ เราจะได้ดูแบบเออ น่าทึ่งหน่อยนะอ่าใครที่อยากจะซื้อลูกประทัดซื้อได้นะครับผมติดต่อพี่มาเลยพี่มีบริการเก็บปลายทางนะฮะถ้าใครดูคลิปล่าสุดผมอยู่หรือใครจะเอาไปทำคลิปอะไรก็ได้นะฮะ ใครอยากสั่งซื้อก็สั่งได้เลยผมมีบริการเก็บปลายทางนะไม่มีการโอนก่อนด้วย อ่าผมได้จัดแจงไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะฮะ ถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศนะ <laughs> ผมผมไม่สามารถส่งให้พี่ได้นะ <laughs> ผมรู้เลยว่าจะต้องมีคนพิมพ์คอมเมนต์มาหาผมแน่ละโอเคนี่ก็คือเจ้าประทัด ดอกไม้ไฟหรือไฟเย็นนั่นเองมันจัดอยู่ในโหมด เจ้าประทัดนั่นเองโห พอเรา แกะเป็นที่เรียบร้อยมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะน้องๆดูนี่สิ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ ค่อนข้างทุลักทุเลนะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอยาง รัดอีกสักหนึ่งรอบนะครับผม นี่ ที่คิดว่ามันไม่แน่นนะครับ นี่โอ้ยกล้องแทบล้มครับผม เอ้ย ผมมีประทัดทุกยี่ห้อแหละครับใครอยากได้อะไรสั่งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นไดนาไมต์หรือพวกประทัดลูกบอลนะฮะมีหมดเลยโอเคเสร็จแล้วครับนี่ก็คือหน้าตาของมันนะโอเคเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะทำการจุดโอเคเดี๋ยวเราพาไปจุดที่มันโล่งๆกันเลยนะโอเคจบกันเลย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอามาตั้งไว้นะครับน้องๆนี่ตรงนี้ก็คือโล่งที่สุดแล้วนะที่พี่จะหาได้ดูหน้าตาของมันนะมันจะออกมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆกันก่อนนี่นะ รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก้านนะครับน้องๆเออโอเคเราก็จะถอยกล้องออกมานะครับผม โอเค เราจะตั้งห่างๆนะครับเพราะพี่คิดว่ามันน่าจะรุนแรงนะโอเคเดี๋ยวเราจุดเลย จุดเลยแล้วกันนะนี่นี่เห็นไฟแช็กไหมครับ นี่โอเคเริ่มจุดกันเลย โอ้ดูนั่นสิ ติดหรือเปล่าเนาะ ติดแล้วครับผม น้องๆสังเกตให้ดีนะครับเดี๋ยวพี่จะขอตั้งไว้ตรงนี้นะ โอ้ดูนั่นสิโว้ โอ้ โอ้น้องๆดูนั่นสิ โอ้ โอ้ดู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 กล่องนมนี่สิโอ้มันร้อนนะ พี่จะไม่จับโดยตรงนะครับผม จะจับตรงที่มันไม่ร้อน โอ้ โอ้ดูนี่สิ นมสุกไปเลย โอ้ โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับโอเคเดี๋ยวไปชมใน slow motion กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะโอเคไปชมกันเลย โอ้ดูนั่นสิโว้ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมโอ้ ใน slow motion มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะโอ้เมื่อกี้มันล้มนะครับน้องๆโอ้ โอ้พี่คิดว่านมมันน่าจะร้อนนะดูนี่สิ โอ้มันอุ่นๆมันร้อนๆอยู่นะเนี่ยตอนพี่จับอยู่เนี่ยมันเย็นอยู่นะโอ้ย โอ้ดูดูนี่สิ โอ้ ดูนมนี่สิครับโอ้ โอ้เราเอามาดับไฟมานะโอ้ดูดูควันดูควันดูควัน โอ้ นมร้อนครับนมร้อนอ่า ดูดูนมร้อนนมร้อน โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อทำการ ให้กำลังใจนะฮะ ในการทำคลิปต่อไปของพี่นะครับผมโอเคจบคลิปนี้แล้วนะฮะพี่อยากจะฝากน้องๆนะครับใครที่อยากจะซื้อลูกประทัดลูกบอลหรือเจ้าประทัดต่างๆนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม ใครจะเอาไอเดียนี้ไปทำ YouTube ก็ได้นะฮะ ไม่กักนะครับไม่ต้องมาทักมาถามนะว่าว่าเออ พี่จะทำได้ไหมหรือไม่ได้นะฮะพี่เอาไปทำได้เลยนะครับผม มาสั่งประทัดจากน้องไปเลยนะโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย <laughs> ดึกทิมแม่มเลยอื้อ ไปละเจอกันใหม่ครับผม